คลำก็แล้วจับก็แล้ว ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาสิจกได้อีกแค่บ้านนี่เยี่ยวดำเว้ยเอาให้ครบเลย
เออ เออเอาเอา
เออ ทั้งจับทั้งคลำทั้งจกได้บ้านเนี่ย
เออ เออ เอาคู่นี้แปดพันนะครับ
ค่ะ
แดงโคนาเน็กน้ำเงินนี่ก็คือ น้องไก่นะครับ แดงนี่มีทีมงานแข็งครับ ทีมงานจากขุขัน เออนี่มาลุ้นมาเชียร์ส่วนน้ำเงิน ทีมงาน คุณครูสมบัติสิทธิ์กิมเบงนี่ป๋าผู้พงษา
ค่ะ อืม อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ
เออได้ข่าวว่าท่านกำนันดำกำนันสุริยะสามเภานี่มามาลุ้นด้วย ท่านสจดรวุฒิเดชทองคูณนี่ครับทางฝั่งอำเภอ วังหิน บนเวทีครับดรธวัชชัยนามพรหมนะครับ โดยเฉพาะท่านอาจารย์พิจิตรพงษ์คงบอกว่าถ้ามาอยู่กับแกนี่แก
เป็นด็อกเตอร์หมดเลย
เออให้เป็นด็อกเตอร์หมดทุกคนเลย
ถือว่าคุณ คุณภาพเลยนะคะกรรมการชุดนี้นะคะ
เออต้องต้องต้องเป็นด็อกเตอร์ต้องเป็นด็อกเตอร์
ค่ะ ผมชัดลึกท่อน้ำไทยที่จะเห็นกันประจำละนะคะ ท่านอาจารย์พิจิตรพรหมคงอาจารย์ตรินมีเพชร อวยพรเขียวกุ้งกิจจาดวงดาวพารัมธวัชชัยนามพรหมนะคะ
ยกแรกครับ อุ้ย ทั้งคู่นี่ถือว่าสร้างชื่อเสียงมาจากช่องสงำนะเอ่อจากสงำอาเซียนไฟท์นี่ครับ
โอ้ท่านนายกในนี่ยิ้มสดใส ลูกน้องชนะทีมงานลูกคนรวย แล้วก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านประธานในพิธีของเราด้วยนะคะนี่ท่านยังอยู่นะแม้ว่านี่จะตีหนึ่งแล้วท่านพลโท สนธยาศรีเจริญนะคะท่านแม่ทัพน้อยที่สองนะคะ แล้วก็ยังมีแฟนๆหมัดมวยท่านผู้เกียรติมากหน้าหลายตาย
อ่านี่ท่าน
อบอุ่นยังไม่ขยับไปไหน
ท่านท่านสจสจอนุวัฒน์ธรรมพรนี่ครับ คนดีของอำเภอภูสิงห์นี่ครับ ท่านนี้ช่วยงานตลอดนี่ครับท่านสจ อนุวัฒน์ธรรมพรนี่ครับ โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์นะครับปีนี้นี่ชกกลางวันนะวันที่สิบสอง
แล้วก็
เมษายนนะครับที่นู่นละศาลเจ้าพ่อสิงห์คู่นี่ครับบ้านโคกตาลบ้านโคกตาล
โอ้ เสียงกองเชียร์มาแต่ไกลเลยนะคุณเหี่ยวดำนะนี่เสียงดังฟัง
ครับ แล้วก็ตอนนี้ทางหยกดำแจ้งมาที่หนึ่งหมื่นนะครับหยกดำแจ้งมาที่หนึ่งหมื่นให้ ทางด้านของทีมงานมณีเล็กครับรับทราบเริ่มยกสองครับ มาเริ่มยกสอง วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกถนัดศรีดานะคุณจอย
ค่ะ
เออนี่องค์การบริหารส่วนตำบลไพรพัฒนานี่ครับวันนั้นนี่เอาน้ำนะครับไป ที่ช่องสงามไม่มีฝุ่นแล้วก็ที่นี่ก็ไม่มีฝุ่นนะครับ
อืม
ต้องขอบคุณการบริการชั้นเยี่ยม องค์การบริหารส่วนตำบลไพรพัฒนาครับ วันนี้ขอบคุณท่านนายกถนัดศรีดาครับ ยกสองครับยกสองโคแนนน้ำเงิน น้องไก่ น้องไก่นี่น้ำเงินนะครับ
โคแนนเล็กนี่แดงน้องไก่น้ำเงินนะคะแปดพันแปดพันแล้วก็คู่ปิดท้ายคู่ต่อไปนี่หยกดำมาแล้วหนึ่งหมื่น มณีเล็กรับทราบรวบรวมมานะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเสียบปุ๊นะคะคุณนิติพงษ์คำผงด้วยนะคะ
ศักดิ์ชัยคำลอยศักดิ์ชัยคำลอยปั๊มน้ำมันหน้าวัดไพรพัฒนาใครน้ำมันหมดแวะเลยคุณจอยแวะเลยแวะเลยนี่หน้าปั๊มหน้าปั๊ม
จ้า
ยกสองครับ แล้วก็ทางเฮียแว่นธนกิจชัยดิลกฤทธิ์ดาบนายลิขิตรถยกนะครับวันที่สิบห้ามีนาคมที่แก้วขวัญรีสอร์ทแล้วก็ยี่สิบสี่มีนาคมที่บ้านพลประหลัดไพรบึงครับ
ค่ะ แล้วก็วันที่สิบแปดนี้คือมะรืนนี้นะคะหน้าที่ของดีเจจอยแล้วก็เหยี่ยวดำที่หน้าที่ว่าการอำเภอน้ำขุ่นอุบลราชธานี
ฉลองศาลหลักเมืองฉลองศาลหลักเมือง
มีคู่ มีคู่มวยชิงแชมป์ของชมรมมวยสยามภาคอีสานด้วยนะรุ่นสามสิบสี่กิโล โอ้คู่ปิดท้ายนี่ได้ข่าวว่าสองหมื่นนะสองหมื่นนะลงตัวกันแล้วนะ
ยกสองครับ
เชิญเหี่ยวดำครับต่อเลยครับ
มาเริ่มยกสามนะครับมาดูว่าทางโคแนนเล็กมุมแดงน้ำเงินน้องไก่นี่ครับคุณนี้แปดพัน ทะเลาะครับโคแนนเล็กโคแนนเล็กครับนี่ซ้อมอยู่ที่ค่าย ออกประเสริฐครับ มาแล้วก็มาเก็บตัวที่ ค่ายมวยสิทธิ์เสียส่งนี่ครับทางด้านโคแนนเล็ก โอ้โหกองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์เยอะครับ
โอ้ สาวๆด้วยนะเสียงกองเชียร์นะ
อาจารย์สักวัฒน์ครับ อาจารย์อาจารย์กิติครับอาจารย์กิติ ตอนนี้มณีเล็กเพิ่มมาเป็นสองหมื่นแล้วครับถ้าสนใจก็ติดต่อด่วนครับ อาจารย์กิติอวัฒนาครับตอนนี้มณีเล็ก มาแจ้งที่สองหมื่นนะครับ โคแนนโคแนนโคแนน โอ้โอ้
เป็นไงเป็นไงโอ้ ทั้งยืน ทั้งยืนแพทย์สนามของเรา คุณหมอคะ
โอ้โห
โอ้
ศอกครับศอกต่อหน้าต่อตาผู้บรรยายครับศอก
น่ะ
โคแนนโคแนน
โอ้โหต่อหน้าต่อตาผู้บรรยายครับ
นี่วันนั้นที่ลานกีฬาแก้วขวัญรีสอร์ทนี่คุณเหี่ยวดำบอกว่านะผู้ใหญ่แนนต้องเปลี่ยนสีกางเกงหน่อยเปลี่ยนแล้วเป็นไงเออวันนั้นสีส้มรวดเลยนะผู้ใหญ่
โอ้